ลี่ ยู่ยี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องพลอยลี่ ยู่ยี่ตามเคยนะคะ วันนี้นะคะพลอยลี่ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปทำน้ำพริกกันนะคะ จะเป็นน้ำพริกแจ่วบอง น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกอะไร เดี๋ยวตามไปดูนะ แล้วใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของปลาแดกนะคะ ห้ามพลาดชมคลิปนี้โดยเด็ดขาดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปทำน้ำพริกกันนะคะ
นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะนำมาประกอบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพริกแห้งพริกสด ข่าตะไคร้ น้ำมะขามเปียก ปลาร้า หอม กระเทียม น้ำมันพืช เกลือ และซอสปรุงรสรสนะคะ แล้วเราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามาโขลกให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ เอาแบบพอประมาณนะคะ แล้วเราจะเตรียมเพื่อที่เราจะไปผัดนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ตั้งกระทะเทน้ำมัน รอให้น้ำมันร้อนนิดหนึ่งนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ นำหอมกระเทียมแล้วก็วัตถุดิบต่างๆเรามาผัดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ผัด หอมกับกระเทียมก่อนนะคะ เพื่อให้หอมๆนะคะ แล้วเราค่อยใส่วัตถุดิบที่อื่นตามนะคะ เราใส่วัตถุดิบแล้วให้เราคนให้เข้ากันนะคะ ให้เราคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่ไปให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเมื่อเราคนเข้ากันแล้วเราก็ใส่พริกนำมาคนแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าตัวไปเป็นตอนๆก็นำมาใส่ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา น้ำมะขามเปียก เราก็จะคนให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาน้ำมะขามเปียกนะคะ มาใส่นะคะในการปรุงนะคะ แล้วก็เราอาจจะเอาซอสปรุง รส มาปรุงตามใจชอบเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปรุงเสร็จแล้วก็ คนเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้พลอยทำเยอะเพราะว่า ทำแล้วเอาแบ่งปันข้างๆบ้านด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะดูเหมือนเยอะ เต็มกระทะไปนิดนึงนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเราดูแล้วมันรู้สึกเหมือนว่าปลาร้าเราอะสุกแล้ว แล้วก็พอที่พอแห้งพอที่จะทานได้แล้วก็ยก จัดมาเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ไปดูวิธีการทำน้ำพริกแจ่วบองมาแล้ว เพื่อนๆชอบไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพลอยก็มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ว่ามีปัญหาผิวหน้ามีสิวฝ้าจุดด่างดำนะคะพลอยใช้ตัวนี้เลยค่ะ บี บี Baby Cream นะคะ ช่วยในช่วยในการสลายฝ้าจุดด่างดำสิวฝ้าจุดด่างดำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาผิวหน้าที่มีสิวฝ้ากระ จุดด่างดำนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ บี บี Baby Cream นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาปรึกษาก่อน ก็ทักเข้ามาได้ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะใช้ครีมก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน เอ่อราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าแพงไปอยากใช้ของถูก อันนี้พลอยก็ไม่ว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่หลงของถูกแล้วหน้าเราพัง อันนี้พลอยก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักเข้ามากันเยอะๆนะคะ พลอยมีสต็อกรอไว้สำหรับสาวๆทุกคนเพียบเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับน้องพลอยเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย